สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร คลิปนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม สำหรับการฟังคลิปนี้นะคะ ควรจะฟังทั้งลัคนาและราศีควบคู่กันไปนะคะ โหราศาสตร์อาจารย์แต่ละท่านก็จะมีการทำนายดวงที่แตกต่างกันออกไปบ้าง แต่โดยหลักแล้วเราก็จะใช้ดาวหลักและดาวจรในการทำนายเหมือนๆกันค่ะ หากชอบการทำนายของแม่หมอฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ชาวราศีมังกรนี่มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของเจ้าชะตานะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวเสาร์ยังสถิตอยู่ในภพวินาศ และมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู แต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวหลายๆดวงเลยที่เขาจะโคจรทำมุมให้กับชาวลัคนาราศีมังกร ได้รับโอกาสความเป็นอยู่ในชีวิตของชาวราศีมังกรจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เดือนพฤศจิกายนมีดาวใหญ่ที่เขาจะโคจรย้ายลัคนาราศี ซึ่งเดิมทีจะอยู่ในภพวินาศของชาวราศีมังกร จะย้ายเข้าทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาว เป็นดาวใหญ่ เขาจะมาทับลัคนาของชาวราศีมังกรค่ะ จะส่งผลในหลายๆด้านในชีวิตของชาวมังกรนะ ในช่วงนั้นน่ะนอกจากดาวพฤหัสบดีแล้ว ยังมีดาวศุกร์ที่โคจรมาอยู่ในภพกัมมะด้วยของชาวราศีมังกร และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย ซึ่งมันก็หมายถึงว่าความโชคดี แล้วก็โอกาสดีๆต่างๆค่ะ จะมาสู่ชาวราศีมังกรนะ ด้านเกี่ยวกับการงาน เราไปดูกันว่าเดือนนี้มีดาวอะไรย้ายกันบ้างค่ะ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพกัมมะค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าทับลัคนาของชาวราศีมังกร ได้ตำแหน่งเป็นนิจ แต่ไม่ต้องกังวลนะ ตำแหน่งเป็นนิจนี่แปลว่าด้อย แต่ถ้าเทียบกับการที่ดาวพฤหัสบดีทับอยู่ในราศีใด ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่เป็นดาวประธานสุปเคราะห์ ยังไงก็นำความโชคดีมาให้กับชาวราศีมังกรค่ะ และเป็นดาวเทวดาที่จะคุ้มครองชาวราศีมังกรหลายๆด้านเลย ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงคนราศีมังกรนี่คือภพลาภะค่ะ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพกรรมะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แสดงถึงข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงาน ความก้าวหน้าในธุรกิจของชาวราศีมังกร ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพวินาศ และสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพลาภะค่ะ ดาวพุธจะนำพาความโชคดี ความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงของชาวราศีมังกรทั้งหมดค่ะ เราไปดูคำทำนายในส่วนอื่นๆกันบ้าง ด้านการงานนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือธุรกิจออนไลน์ต่างๆค่ะ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะ บางคนที่ทำงานด้านการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษา ก็จะมีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นด้วย ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีโคจรในภพตนุ ทับราศีเกิดของเจ้าชะตา ได้ตำแหน่งเป็นมาตรฐานเป็นนิจ การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทับราศีเกิดของเจ้าชะตา นะ แม้จะได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นนิจนะ แต่ด้วยว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประธานสุภเคราะห์ค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรมีดวงชะตาที่กล้าแข็งขึ้น เจ้าชะตาจะรู้สึกว่ามีพลังดีๆเข้ามาในชีวิต มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ในด้านการทำงานจะสามารถลงหลักปักฐานสร้างความมั่นคงเข้มแข็งขึ้นในการทำงานนะคะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีทับดวงพระอาทิตย์ ทับกำเนิดแบบนี้ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันย่อมหมายถึงจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะของเจ้าชะตา มีโอกาสจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย การงานของเจ้าชะตาก็จะลงตัวมากขึ้น เข้าที่เข้าทางและมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และเนื่องจากว่าการย้ายของดาวราหูในช่วงที่ผ่านมานะ เข้าสู่ภพปุตตะ เจ้าชะตาก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือการมีอาชีพใหม่ บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้ย้ายงานเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิถีชีวิตในการทำงานเป็นแบบใหม่ๆนะคะ เจ้าชะตาอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตของเจ้าชะตาแน่นอน ทั้งนี้คนที่เป็นหัวหน้างานและมีลูกน้อง หรือผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ในสายงานของเจ้าชะตานะ อาจทำงานได้ไม่ถูกใจเจ้าชะตาสักเท่าไหร่ หรืออาจจะนำปัญหาบางอย่างมาให้เจ้าชะตาได้แก้ไขก็เป็นไปได้นะคะ ด้านการเงินและโชคลาภนะ เจ้าชะตาอาจจะมีโชคดีจากทางไกล หรือเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะ นำข่าวดีเรื่องการเงินมาให้นะ การเดินทางและก็การเดินทางจะเป็นแบบระยะสั้นๆนะช่วงนี้ ก็จะนำโชคลาภและความสำเร็จมาให้แก่เจ้าชะตาด้วย มีโอกาสที่จะค้นพบช่องทางการหาเงินแบบใหม่ๆค่ะ และมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นแนวทางการหาเงินแบบใหม่ๆ รูปแบบการหาเงินแบบใหม่ๆ ส่วนคนที่ทำการค้านะ ก็จะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามา บางคนอาจจะมีโชคดีจากการเก็งกำไรในทรัพย์สินก็เป็นไปได้นะคะ เจ้าชะตาบางคนที่ทำเกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ จะสามารถทำกำไรจากงานในลักษณะประเภทแบบนี้ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวในเดือนนี้นะ เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ใช้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดภายในบ้านนะคะ หรือไม่เช่นนั้นคนในบ้านก็จะนำความโชคดีทางการเงินมาให้แก่เจ้าชะตานะคะ อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ เจ้าชะตาอาจจะเกิดรายจ่ายแบบจุกจิกหยุมหยิมได้นะ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือว่าบริวารนะคะ หรือจะเป็นการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย รถยนต์ ดังนั้นควรจะวางแผนการใช้เงินดีๆนะคะ ด้านความรักนะคะ สำหรับคนโสด มีโอกาสจะสานสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้ว แต่ไม่เคยสังเกตนะคะ ว่าเขาแอบชอบสนใจเจ้าชะตาอยู่ก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มหรือคนกันเองก็เป็นไปได้ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ระวังจะเกิดความรักที่เปิดเผยไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เป็นตัวเจ้าชะตาเองก็อาจจะเป็นคู่ของเจ้าชะตาก็เป็นไปได้นะคะ ที่มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นไปได้นะ ด้านสุขภาพ ชาวราศีมังกรที่เคยเหนื่อยหน่ายกับสุขภาพ มีความเจ็บป่วยมานานในเดือนนี้ค่ะ สุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของเจ้าชะตาจะเริ่มดีขึ้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หากเจ้าชะตาจะต้องเดินทางก็ควรจะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อย ที่อาจจะเกิดขึ้น ด้วยความว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาก็เป็นไปได้ค่ะ และนี่คือภาพรวมคือการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ค่ะ